กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เชื่อว่าใครหลายคนก็อาจจะประทับใจเหมือนผมก็เป็นได้นะครับ เมื่อได้ฟัง ความรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ ครับสำหรับใครนะครับที่มีกลิ่นตัวบ่อยๆนะครับ หรือว่ากลิ่นตัวแรงนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง ผ้านะครับที่บริเวณรักแร้นะครับเหลืองนะครับ แล้วก็ซักไม่ออกนะครับ วันนี้ผมก็ มีสินค้าตัวหนึ่งนะครับ มารีวิวให้ทุกๆคนได้รับทราบกันนะครับ ก็วันนี้นะครับจะอธิบายเกี่ยวกับสรรพคุณนะครับ ที่ผมได้ไปศึกษามานะครับ แล้วก็ได้ใช้สินค้าตัวนี้จริง ๆ นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะครับ ครับสินค้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่า ลูกกลิ้งระงับเหงื่อและกลิ่นกาย G&H นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ทราบว่ามีใครหลายๆคนเคยใช้บ้างหรือยังครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยน ความ feeling ได้นะครับความรู้สึกได้เลยนะครับ สำหรับ เจ้าลูกกลิ้งระงับเหงื่อและกลิ่นกายนะครับ G&H นะครับก็ ส่วนผสมของมันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสารสกัดจากบิลเบอรี่นะครับสารสกัดจากบิลเบอรี่คืออะไรบิลเบอรี่ก็คือเป็น ผลไม้ตระกูลหนึ่งของเบอร์รี่นะครับ ซึ่งช่วยในเรื่อง ต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็เขามาสกัดแล้วก็พาผสมกับโรลออนของ G&H นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบ แล้วก็การติดเชื้อของแบคทีเรียนะครับ ต่อไปมีส่วนผสมที่2นะครับ ก็คือส่วนผสมของชาขาวนะครับ ก็ชาขาวจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ น่าใช้ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะมีส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์กันดูนะครับว่า ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับ ลูกกลิ้ง G&H นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ครับสำหรับ ประโยชน์ของลูกกลิ้งนะครับ ข้อแรกนะครับก็ ข้อที่1นะครับช่วยป้องกันและก็ระงับกลิ่นกายนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของลูกกลิ้งทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับช่วยระงับเหงื่อและกลิ่นกายยาวนานถึง 48 ชั่วโมงนะครับ ว้าวเลยนะครับ 48 ชั่วโมงก็คือ 2 วันนะครับ ก็ ใช้ครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้จนถึง 2 วันเลยนะครับ อันนี้ ไม่เชื่อก็ลองสัมผัสลองไปซื้อดูนะครับ แล้วก็ลองไปใช้ดูนะครับ ว่าตามนี้จริงไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมนี่คือใช้มาแล้วนะครับ ก็ยังหอมติดทนนานนะครับ ข้อที่3นะครับ ลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็สิ่งสกปรกจากผิวหนังนะครับ ข้อที่4นะครับ เป็นสูตรอ่อนโยนนะครับ ไม่ระคายเคืองผิวใต้วงแขนนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวคล้ำใต้วงแขนนะครับ อันนี้ก็ช่วยลด วงผิวคล้ำนะครับ ใต้วงแขนได้นะครับ ข้อที่5นะครับ เป็นนวัตกรรมนะครับ ปล่อยกลิ่นน้ำหอมเมื่อเราขยับร่างกายนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ใช้ใหม่ๆนะครับ เมื่อเราขยับแขนนะครับ เรารู้สึกว่ามีกลิ่นหอมนะครับ จากใต้วงแขนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของ G&H เขานะครับ ที่นำมาใช้นะครับในโคโลนนะครับ ในโรลออนนะฮะต่อไปนะครับ ข้อที่6นะครับ เป็นสูตรแห้งเร็วนะครับ ไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหลืองบนเสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับเสื้อผ้านะครับ เหลืองบริเวณใต้วงแขนนะครับ ก็สินค้าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ ลดอาการเหลืองนะครับที่เสื้อผ้าได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผ่านการทดสอบการแพ้นะครับ โดยแพทย์ผิวหนังแพทย์เฉพาะทางนะครับ เขาก็ confirm มาแล้วนะครับ ว่าสามารถใช้ได้นะครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับ ได้ฟังประโยชน์นะครับ ได้ฟังคุณสมบัตินะครับของโรลออน G&H นะครับ ก็คิดว่าได้ฟังแล้วรู้สึกว่าว้าวมากเลยนะ ว้าวหลายข้อเลยนะครับ แล้วก็ขวดนี้นะครับนี่ผมก็เพิ่งซื้อมานะฮะขวดนี้ก็มีปริมาณ 100 ml นะครับ ก็ใช้ได้ประมาณเกือบ 6 เดือนทีเดียวเลยนะครับวิธีการใช้นะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ เปิดฝานะครับ แล้วก็แค่รูดขึ้น รูดขึ้นรูดลงนะครับ แค่นี้นะครับ ก็สามารถติดทนนาน 48 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับ มันก็เลยใช้ได้นานพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบ 6 เดือนนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น G&H เป็นแบบสเปรย์นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเป็นลูกกลิ้งนะก็สามารถเลือกเป็นสเปรย์ได้นะครับ ก็สเปรย์นี่มีปริมาณ 200 ml นะครับ ก็คุณสมบัติก็เหมือนกันเลยนะครับสารประกอบแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ปริมาณแล้วก็ลักษณะการใช้นะครับ ซึ่งสเปรย์เนี่ยจะใช้เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ สามารถฉีดได้เลยนะครับ ไม่ต้องปริมาณเยอะก็ได้นะครับ ก็สเปรย์นี่จะใช้อยู่ประมาณเกือบ 5 เดือนนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ www.amway.com ได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ มาแชร์สินค้าตัวนี้นะครับในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มาเห็นนะครับ หรือว่าสนใจหรือว่าอยากหาอะไรที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นกายเรื่องคราบเหลืองอะไรแบบนี้นะก็สามารถลองใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถคอมเมนต์หรือว่าสามารถปรึกษา ได้นะครับ direct ส่วนตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าใน YouTube นะก็จะมีลิงก์ของ Facebook นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างผมก็จะมาอ่านแล้วก็มาตอบนะครับ อะไรที่เป็นปัญหาหรือว่าสงสัยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย